สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ก็มาพบเจอกันกับครูปูนะคะ จุฑามาศ ศรีหะรัญนะคะ วันนี้ครูปูก็มาแบ่งปันความรู้นะคะ ด้านศิลปะให้กับทุกคน เหมือนเช่นเคยนะคะ ครูปูก็มาสายแฟชั่นนะคะ วันนี้ก็เอาผลงานนะคะ มาเป็นแสงสว่างและแรงบันดาลใจนะคะ มันอาจจะแบบ เก่าเก็บนานหลายปีมากนะคะ แต่ว่าเป็นภาพที่ครูปูนะคะ ตัดเย็บ เสื้อผ้านะคะ อันนี้คือเป็นชุดที่ ตัดเย็บออกมาจริงๆนะคะ คือครูปูจะเอาใบงานมาให้ดูระบายด้วยสีไม้นะคะ ก็จะมีเนี่ยค่ะ ลักษณะการวาดหุ่นที่ครูปูสอนวาดหุ่นแอคชั่นไปนะคะ เอามาให้ดูเพื่อเป็นแรงบันดาลใจนะคะ ให้กับคน ที่ทำงานเกี่ยวกับการออกแบบเสื้อผ้าตัดเย็บเสื้อผ้านะคะ อาจจะอยากวาดรูปลุกขึ้นมาวาดรูประบายสีให้สวยงามนะคะ เสื้อผ้าให้สวยงาม ด้วยสีไม้นะคะ อันนี้ก็คือครูปูก็จะทำช่องสี่เหลี่ยมตารางไว้นะคะ สำหรับตัด เนื้อผ้ามาแปะไว้นะคะว่าเป็นผ้าอะไรผ้าต่วนแล้วก็ผ้าไหมสี่เส้นนะคะ ที่ปกนะคะ ก็จะเป็นปกปีกนกนะคะ นี่ก็คือเป็นชุดที่ครูปูตัดออกมาให้ลูกค้าจริงๆนะคะ อันนี้ครูปูตัดเองทั้งหมดเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการออกแบบสร้างแพทเทิร์นแล้วก็ วางผ้าตัดนะคะ แล้วก็เย็บเองหมดเลยนะคะ อันนี้ก็คือทำออกมานะคะ อย่าลืมวาดด้านหลังด้วยนะคะ จะได้ รู้ว่าเป็นยังไงนะคะ ด้านหลังอันนี้นะคะ ครูก็จะเอามาให้ดูนะคะ เป็นชุดที่ตัดออกมาจริงๆนะคะ ส่วนชุดนี้นะคะ เป็นชุดของครูปูเองนะคะ ครูปูตัดชุดนี้เป็นเสื้อผ้าไหมนะคะ สี่เส้นนะคะ แล้วก็ กระโปรงทรงเอนะคะ เป็นชุดที่ตัดไปใส่ไปงานแต่งงานของญาตินะคะ ดูหุ่นโอ้โหเพรียวมากนะคะ <laughs> สมัยนั้นนะคะ ก็หลายปีมาแล้วนะคะ ครูปูก็เลยเอามาให้ดูกันนะคะ ว่าชุดนี้ครูปูก็ตัดเองนะคะ ออกแบบนะคะ รูดด้วยผ้าแก้วนะคะ ระบาย3แถวนะคะ มาติดตรงช่วงกลางหน้านะคะ ก็อันนี้เป็นกระโปรงทรง A นะคะ ก็ ตัด ผ้าไว้นะคะ คือที่ครูปูเอามาให้ดูมันเป็นชุดที่ตัดออกมาจริงๆทั้งนั้นนะคะ อันนี้เป็นชุดของลูกค้านะคะ ก็ใช้ผ้าไทยธรรมดานะคะ ก็มีตัวแต่งนะคะ ตัวแต่งนะคะ อันนี้ก็คือหน้าตาทรงผมสมัยนั้นแบบวาดออกมาหน้าหวานมากนะคะ คือมันเป็นช่วงที่แบบกำลังค้นหาสไตล์นะคะ ว่าเราจะวาดออกมาสไตล์ไหนดีนะคะ ยิ่งถ้าเราระบายสีให้ลูกค้าเห็นชัดเจนแบบนี้นะคะ ลูกค้าชอบมากนะคะ จากประสบการณ์ที่ครูปู ได้เรียนรู้มานะคะ ผ่านประสบการณ์ตรงนี้นะคะ ถ้าเราวาดรูปออกมานะคะ แล้วก็ระบายสีให้เห็นภาพชัดเจนนี่ก็เป็นสิ่งที่ดีนะคะ ก็ส่วนใหญ่นะคะเป็นของลูกค้านะคะ ที่นี่เป็นชุดไทยนะคะ ชุดไทยนะคะ เขาจะใส่ไปเมืองนอกนะคะ เป็นลูกค้าสมัยนั้นนะคะ ก็ครูก็ตัดเย็บให้เขานะคะ ก็ มีประสบการณ์มาเล่ากันนะคะ คือในช่วงนั้นนะคะ ดีไซเนอร์ถ้าวาดรูปสวยอย่างเดียวนะคะ ไม่ค่อยได้รับการว่าจ้างเท่าไหร่นะคะ เพราะว่า ค่าแรงมันจะแพงมากเลยนะคะ ในสมัยนั้นนะคะ หลายสิบปีก่อนนะคะ เขาก็จะต้องขออภัยค่ะ <laughs> โดนขาตั้งกล้อง ก็ต้องตัดเย็บสร้าง pattern คือดีไซเนอร์จะวาดรูปสวยอย่างเดียวไม่ได้นะคะ ต้องรู้เรื่อง pattern แล้วก็การตัดเย็บด้วยนะคะ ก็ ถึงเขาจะรับเข้าทำงานนะคะ ครูปู ไม่อยากเป็นดีไซเนอร์แบบลูกน้องใครอะนะคะ อยากเป็นนายตัวเองนะคะ ก็เลยต้องลงทุนไปเรียนตัดเย็บเสื้อผ้า ถ้าจะบอกอีกว่าไม่ชอบเย็บผ้าเลย อีกแล้วนะคะ ทำไมทำสิ่งที่ไม่ชอบแต่เราสามารถทำได้อย่างสีน้ำที่ครูปูเคยพูดไปว่าไม่ชอบ อ้าว ทำไมเรากลับมาชอบพอเรา ได้ทำมันไปนะคะ ก็เหมือนตัดเย็บเสื้อผ้า พอตัดเสร็จเป็นตัวแล้วเราได้ใส่หรือว่า ให้ลูกค้าเนี่ย มันเป็นความภาคภูมิใจเหมือนกันนะว่า เราสามารถทำได้ครบวงจรเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการวาดออกแบบดีไซน์นะคะ มันเหมือนเพ้อฝันนะคะ ถ้าเราวาดแค่รูปในกระดาษตัดเย็บออกมาจริงไม่ได้ ดังนั้นนะคะ จะให้ฝันเป็นจริง เราก็ต้องสามารถตัดเย็บเสื้อผ้าได้ทั้งหมดเลยนะคะ เราจะรู้สึกมีความภาคภูมิใจในตัวเองนะคะ เอาละค่ะ พูดยาวไปนะคะ อันนี้ก็มา ให้ดูกันนะคะว่าเป็น ชุดที่ครูปูออกแบบนะคะ ของคุณแม่นะคะ คุณแม่เป็นคุณครูนะคะ คุณครูที่สอนในโรงเรียนนะคะ ก็ ครูปูก็ออกแบบนะคะ วาดซื้อผ้าแล้วก็ตัดเย็บให้ท่านนะคะ ก็ใส่ไปโรงเรียนนะคะ พอใส่ไปโรงเรียนเท่านั้นแหละค่ะ ก็มีลูกค้านะคะ <laughs> เพื่อนครูถามว่าตัดที่ไหนก็ เป็นเพื่อนของคุณแม่นะคะ มาตัดผ้าไหมกันเยอะเลยค่ะ ช่วงนั้นนะคะ อันนี้ครูปูมาเล่าประสบการณ์ที่ผ่านมาในการตัดเย็บเสื้อผ้านะคะ อันนี้คือชุดที่ครูปูตัดเย็บด้วยตัวเองทั้งหมดนะคะ เป็น ไม่ใช่ว่า สวยๆอย่างเดียวนะคะ เป็นตัวจริงแล้วคุณแม่ใส่ไปสอนหนังสือที่โรงเรียนด้วยนะคะ อันนี้ก็เป็นของลูกค้านะคะ ของลูกค้านะคะ เป็นของลูกค้าค่ะ ที่ครูปู วาดไว้นะคะ ก็คือตัดเย็บจริงทั้งหมดเลยนะคะ เป็นผ้าลูกไม้นะคะ สีน้ำเงินนะคะ ครูปูก็จะเขียนไว้นะคะ เนี่ยค่ะ เป็นการระบายสีให้เห็นภาพจริงนะคะ ลูกค้าก็จะแบบ ไม่ต้องไปจินตนาการนะคะ ลูกค้าจะชอบมากเลยนะคะ ถ้าเรา วาด ระบายสีให้เห็นชัดเจนนะคะ อันนี้ใครที่ตัดเย็บเสื้อผ้าอยู่อาจจะลองไประบายสีดูนะคะ ให้เห็นภาพนะคะ ครูปูก็จะมาเป็นแรงบันดาลใจนะคะ ให้ทุกคน ไปวาดรูปกันนะคะ อันนี้แบบมีหน้าตานะคะ เป็นชุดแสกนะคะ แล้วก็มีเสื้อคลุมนะคะ ก็จะวาดเป็นผมสั้นนะคะ เป็นของลูกค้านะคะ นี่ก็เป็นของลูกค้านะคะ ที่ตัดเย็บ ทั้งหมดนะคะ อันนี้ก็ลองแบบเห็นไหมคะ สไตล์ ดีไซน์หน้าใช่ไหมคะ หน้า แบบไม่มีหน้าตานะคะ <laughs> ผมก็ขมวดเป็นก้นหอยนิดหน่อยนะคะ ก็เอาไวนะคะ แบบ ไวๆนะคะ แบบไม่ต้องเน้น นะคะ อันนี้ก็เป็นอีกสไตล์หนึ่งนะคะ ครูปูสนุกกับการค้นหาสไตล์ในการวาดนะคะ ตอนนั้นนะคะ ตอนนี้ห่างหายไปมากเลยนะคะ ไม่ค่อยวาดตัดอย่างเดียวนะคะ <laughs> ตัดเย็บ ก็ อันนี้ค่ะ ก็เป็นชุดนะคะที่ ตัดเย็บ อันนี้ก็เป็นของคุณแม่อีกเช่นเคยนะคะ เหมือนเดิมอีกนะคะ ก็ครูปูก็ตัดให้คุณแม่ใส่ไปโรงเรียนนะคะ นี่เป็นของลูกค้านะคะ อันนี้เป็นการออกแบบนะคะ ใครจะเอาไปใช้ก็ได้นะคะ ออกแบบกระดุมนะคะ อยู่ต่างกันต่างที่การติดกระดุมนะคะ นี่คือเทคนิคการออกแบบนะคะ ก็เอามาให้ชมกันนะคะ เผื่อจะได้เป็นแรงบันดาลใจนะคะ ในการออกแบบนะคะ อันนี้เป็นเสื้อของครูปูเองเหมือนกันนะคะ ตัดใส่เองนะคะ เป็นผ้าไทยนะคะ ออกแบบเองนะคะ ตอนนั้นนะคะ ดีไซน์นะคะ นานหลายปีแล้วนะคะ ก็ หวังว่าจะเป็นแสงสว่างและแรงบันดาลใจนะคะ ในด้านแฟชั่นดีไซน์นะคะ อาจจะเก่าเก็บนานนะคะ ครูปูก็ ให้ดูผลงานเท่านี้นะคะ ต่อไปเราจะมาวาดรูป ครูปูจะมาสอนนะคะ วันนี้ครูปูจะมาสอนวิธีการวาด ระบายสีนะคะ ระบายสีนะคะ เป็นไงคะ ดูรูปวาดดีไซน์ของครูปูแล้วพอจะอยากลุกขึ้นมาระบายสีไม้กันบ้างไหมคะ วันนี้ครูปูก็จะมาวาด สอนนะคะ พวกพริ้วไหวระบายสีไม้นะคะ ครูปูยังไม่ได้สอนวิธีการวาดระบายสีไม้เลยนะคะ เอาละค่ะ วันนี้ครูปูก็จะมา วาดให้ดูกันนะคะ เอาครูปูไปพูด ค่ะ บาย ขออภัยค่ะ ขออภัยค่ะ พอดีดินสอ โอ้โห ดินสอวิ่งไปเลยค่ะ ไกลไกลมากเลยนะคะ เอาละค่ะ ครูปูจะมาสอนวิธีการ วาดรูปนะคะ ระบายสีนะคะ ระบายสีพวกพริ้วไหว เดรฟ พลีทนะคะ ย้วยอะไรแบบนี้นะคะ หลังจากที่ครูปูได้สอนวิธีการ วาด ด้วยดินสอไปแล้วนะคะ วันนี้เราจะมาลงสีกันนะคะ เราจะมาวาด พวกย้วยก่อนนะคะครูจะลง ร่างภาพด้วยดินสอก่อนนะคะ เอาละค่ะ แล้วก็ต่อไปก็เป็นพวก พลีทนะคะ พลีทนะคะ อันนี้พลีทนะคะ เวลาเราวาดนะคะก็ ร่างชายผ้าไว้นะคะ แล้วเราก็ ใส่หยัก ฟันปลาเลยนะคะ ตรง ริมผ้านะคะ อันนี้ก็จะเป็นพลีทนะคะ แล้วก็พริ้วไหวนะคะ ย้วยย้วยนะคะ ครูจะร่างด้วย ครูสอนวิธีการ ฝึกเส้นโค้งเส้นคดอะไรแล้วนะคะ ในคลิปแรกๆนะคะ ลองไป ติดตามรับชมกันดูนะคะ เราก็จะได้ เรียนรู้นะคะ วิธีการ วาดนะคะ อันนี้ก็จะเป็นพวกย้วยนะคะ ใช้เส้นคดช่วยนะคะ อย่าลืมเส้นตรงนี้นะคะ เส้นที่ มอง ทับจีบทับซ้อนกันนะคะ แล้วก็ นี่นะคะ เราก็จะร่างภาพนะคะ อันนี้ครูจะทำเป็นพลีทนะคะ ก็ใส่นะคะ ใส่ฟันปลานะคะ เส้นฟันปลานะคะ หยักเล็กๆนะคะ ตรงชายผ้านะคะ วิธีวาดนะคะ เดี๋ยวครูจะลง ด้วยปากกาอีกทีหนึ่งนะคะ เพื่อให้เรามองเห็นชัดเจนกันนะคะ ต่อไปเป็นพวก เดฟ จับจีบซ้อนนะคะ ก็เป็นพวก เดฟสายฝนนะคะ เดฟสายฝนนะคะ เดี๋ยวเราก็ลงสีไปเลยนะคะ เดฟสายฝนนะคะ พวกย้วยนะคะ ย้วยเสร็จแล้วนะคะ แล้วก็มีพวก เดฟซ้อนนะคะ ที่ครูปูเคยสอนไปนะคะ เดฟซ้อนแบ่งนะคะ แล้วก็ตรงนี้นะคะ ตรงนี้ก็โอบเข้ามานะคะ โอบเข้ามานะคะ โอบเข้ามานะคะ อันนี้ก็โอบนะคะ โอบลงล่างนะคะ เอาละค่ะ อันนี้เดฟสายฝนนะคะ เรามาลง ตัดเส้นกันเลยนะคะ ตัดเส้นกัน หรือว่าใครจะวาดด้วยปากกาเคมี เลยก็ได้นะคะ ถ้าเรา มีความ ถนัดแล้วนะคะ เราก็สามารถ ทำได้เลยนะคะ อันนี้ครูก็จะ ใช้ปากกาเคมีนะคะ เน้นเส้นให้ชัดเจนขึ้นนะคะ เป็นพวก พลีทนะคะ อัดพลีท อันนี้ ระบายนะคะ เดี๋ยวเรามาลงสีกันนะคะ แล้วเดี๋ยวเรามาออกแบบเป็นชุดแล้วก็ระบายสีกันนะคะ เราก็จะได้ ฝึกนะคะ ฝึกวาด ระบายสีไม้นะคะ ใช้สีไม้ระบายจะง่ายนะคะ เพราะว่าสีไม้มีคุณสมบัติเหมือนดินสอเลย นะคะ เราก็จะวาดได้ง่ายขึ้น นะคะ ถ้าสีน้ำมันจะมีอะไรที่แบบต้องใช้จานสีอะไรเยอะแยะมากมายนะคะ เราก็ต้อง ระบายแบบง่ายๆด้วย กล้องสั่นไหมคะ รู้สึกว่า เดี๋ยวนะคะ อันนี้นะคะ เดี๋ยวคลิปหน้าครูปูจะมา สอนนะคะ วิธีการ วาด หน้าตาแล้วก็มาระบายสีกันนะคะ มาออกแบบกันอีกนะคะ จะได้ เห็นชัดเจนนะคะ เราจะเอา คือจะได้เห็นวิธีการระบายสีเสื้อผ้านะคะ เพราะว่าครูปูไม่ค่อยได้ระบายสีเสื้อผ้า มีระบายสีไปอยู่พักหนึ่งนะคะ ช่วงนั้น ก็คือการวาดเสื้อสูทอะไรแบบนั้นใช่ไหมคะ เอาละค่ะ วันนี้ครูจะใช้สีแบบแดงเลยนะคะ เวลาเราวาดนะคะ ลบออกก็ได้นะคะ ลบรอยดินสอออกนะคะ ลบรอยดินสอออกนะคะ ขออภัยค่ะ ผมติดมา ค่ะ ก็ ลบรอยดินสอนะคะ ลบรอยดินสอออกนะคะ แล้วก็ ปัดออกนะคะ วิธีระบายนะคะ อันนี้นะคะเป็นจีบซ้อนนะคะ เราต้องระบายตรงนี้นะคะ ให้เข้มนะคะ แล้วเราค่อยไล่น้ำหนักมานะคะ เบานะคะ ตรงนี้เข้มนะคะ เห็นชัดกันไหมคะ นี่นะคะ เราระบายเข้มนะคะ ตรงนี้ก็เข้มนะคะ ตรงนี้เข้มนะคะ ตรงนี้ก็จะเข้มนะคะ แล้วก็ระบาย ค่อยๆผ่อนน้ำหนักนะคะ ผ่อนน้ำหนักมือนะคะ ให้เป็นน้ำหนักเท้านะคะ เราจะเน้นตรงนี้นะคะ เพื่อให้จีบนะคะ ดูลึกนะคะ อันนี้ก็ พอตรงนี้เข้มแล้วนะคะ เราต้องเว้นขาวไว้นิดนึงนะคะ แล้วเราก็ ค่อยๆไล่น้ำหนักมานะคะ เราก็จะได้ เห็นไหมคะ เราจะดูมีมิติขึ้นมานะคะ วิธีการระบายนะคะ ต่อไปนะคะ วิธีการวาด พลีทนะคะ ใช้ สีทู่ๆนี่แหละค่ะ เหมือนดินสอเลยนะคะ กดไปเลยนะคะ ดินสอ สีทู่ๆกดลงมาข้างล่างนะคะ ให้ประสานกันนะคะ ตรงนี้ก็เน้นหน่อยนะคะ ที่เป็นจีบนะคะ เน้นให้ขึ้นมานะคะ เอาค่ะ เราก็จะได้แล้วนะคะ เป็นไงบ้างคะ พอจะมองเห็นภาพชัดเจนไหมคะ อันนี้ครูก็จะระบายตรงกลางนะคะ แล้วก็ค่อยไล่น้ำหนักไปด้านข้างนะคะ แบบจางๆหน่อยนะคะ ตรงกลางเข้มนะคะ ตรงนี้นะคะ ผ้าจะเป็นแสงเงานะคะ เราก็จะระบายให้เข้มนะคะ แล้วก็ตรงนี้ก็ระบายเข้มนะคะ ตรงนี้ เมื่อน้ำหนักขาวกับ เข้มมาอยู่ด้วยกันนะคะ มันก็จะผลักน้ำหนักกันนะคะ ให้เห็นไหมคะ วิธีการระบายนะคะ อันนี้ระบายพวกย้วยนะคะ ระบายเน้นตรงนี้นะคะ ค่อยๆไล่น้ำหนักมาแล้วก็ ค่อยๆผ่อนน้ำหนักนะคะ อันนี้เราก็จะได้ลักษณะอย่างนี้นะคะ อันนี้นะคะเราเน้นตรงนี้ก่อนเลย เน้นจีบออกมาเลยนะคะ เข้มนะคะ ค่อยๆระบายผ่อนผ่อนผ่อนน้ำหนักมือนะคะ แล้วก็ตรงนี้ก็เข้มนะคะ กดตรงนี้นะคะ ระบายผ่อนน้ำหนักมือนะคะ พยายามให้สีเรียบเนียนสม่ำเสมอกันนะคะ ตรงนี้เราเข้มตรงกลางเลยนะคะ ค่อยระบายไล่ไล่ไล่ไปอ่อนนะคะ เห็นไหมคะ มันก็จะผลักน้ำหนักขึ้นมานะคะ วิธีการระบาย จีบลึกนะคะ แล้วก็ค่อยๆผ่อนน้ำหนักนะคะ ตรงนี้ก็กดเข้มนะคะ เพราะว่าจีบซ้อนกันอยู่นะคะ ก็จะมีแสงเงาตกกระทบมานะคะ นี่นะคะ เราก็จะระบาย แบบนี้นะคะ ค่ะ ต่อไปก็เป็น พลีทนะคะ พลีท <laughs> พลีทนะคะ ลากเส้นกึ่งกลางก่อนนะคะ ลากเส้นกึ่งกลางไว้ก่อนนะคะ เพื่อเราจะได้เอนเข้าหาได้ง่ายนะคะ นี่ค่ะ มันจะได้ง่ายขึ้นนะคะ ลากเส้นกึ่งกลางไว้ก่อนนะคะ ตรงจีบแต่ละจีบนะคะ แล้วเราก็ค่อยเอนเส้นเข้าหานะคะ นี่ค่ะ ลากเส้นกึ่งกลางนะคะ แล้วก็เอนเส้นเข้าหานะคะ ลากเส้นกึ่งกลาง แล้วช่วงที่เป็นจีบนะคะ ก็เน้นให้เข้มขึ้นมาหน่อยนะคะ เพื่อจะได้รู้ว่า เป็น จีบซ้อนนะคะ อันนี้เราก็มาระบายแบบ ลงมานะคะ เห็นไหมคะ มันก็จะเป็นพลีทแล้วนะคะ ต่อไปมาเป็นเดรฟสายฝนนะคะ เดรฟสายฝนนะคะ กดแล้วก็ผ่อน กดผ่อนนะคะ หนักเบา หนักเบานะคะ เนี่ยค่ะ วิธีการวาดเดรฟสายฝนด้วยสีไม้นะคะ เนี่ยค่ะ กดผ่อนหนักเบานะคะ ครูปูอยากให้ทุกคนลองฝึก เส้นนะคะ หนักเบาดูนะคะ เป็นยังไงบ้างคะ พอจะทำกันได้ไหมคะ แล้วก็มาใส่ด้านข้างนะคะ ตวัดเส้นให้แหลมหายเข้าไปเลย นะคะ ก็จะได้เดฟสายฝนนะคะ ต่อไปก็เป็น เดฟซ้อนนะคะ เดฟซ้อน นี่นะคะ ตรงนี้เน้นเข้มนะคะ เน้นเข้มเห็นไหมคะ แล้วก็ตรงนี้ก็เน้น ตรงนี้ก็ระบายอ่อนลงมา เน้นเข้มเพื่อให้ มีมิติขึ้นมานะคะ อันนี้ก็ต้องเข้มนะคะ อันนี้ก็ เข้ม ตรงนั้นต้อง บาง นี้เข้มนะคะ ก็ค่อยไล่น้ำหนักไปนะคะ เห็นไหมคะว่าก็จะผลักน้ำหนักขึ้นมานะคะ เป็นยังไงบ้างคะ วันนี้ครูปูก็มาแนะนำวิธีการระบายสีไม้นะคะ อันนี้คือ เดรฟ สายฝนนะคะ อัดพลีทนะคะ อัดพลีท แล้วก็นี่คือเดรฟซ้อนนะคะ ส่วนใหญ่เป็นชุดราตรีที่ครูปูเคยวาดด้วย ดินสอไปแล้วนะคะ เป็นไงบ้างคะ สามารถ ฝึกวาดกันได้ไหมคะวันนี้ครูปูก็มาแนะนำแบ่งปันความรู้นะคะ เกี่ยวกับแฟชั่นดีไซน์เพียงเท่านี้นะคะ หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับทุกคนนะคะ ขอบคุณทุกคนนะคะ ที่เข้ามารับชมรับฟังนะคะ ขอให้ทุกคนโชคดีมีความสุขนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ